สวัสดีตอนเย็นครับ วันนี้นำเสนอเมนู ผัดหมูใส่หน่อไม้ฝรั่ง ใส่พริกหวานครับนี่ครับ สีสันน่าทานครับ นี่ครับ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับ นี่ครับ เมนูแบบง่ายๆบ้านๆครับ นำเสนอ เมนูเย็นนี้ครับ สีสันน่าทานครับ นี่ครับ ผัดหมูใส่หน่อไม้ฝรั่ง ใส่พริกหวาน สีสัน น่าทานครับ นี่ครับ สวัสดีตอนเย็นครับวันนี้นำเสนอเมนูผัดหมูใส่ หน่อไม้ฝรั่ง ใส่พริกหวานครับ ขั้นตอนแรกเอา พริกครับเป็นพริก สุกกับพริกดิบครับตำกับกระเทียมครับแล้วมาผัดกับน้ำมันครับ ผัดจนเหลืองหอมได้ที่กับใส่หมูลงไปครับ ใส่หมูลงไปครับ ผัดหมูให้เข้ากับพริกแกงผัดจนหมูสุกครับ ใส่น้ำลงไปเล็กน้อยครับ แล้วก็ใส่หน่อไม้ฝรั่งลงไปครับ ผัดให้เข้ากันกับ หมูครับกับพริกแกงครับ แล้วก็ปรุงรสครับ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วขาว ผงชูรสน้ำปลาครับ แล้วก็ใส่พริกหวานครับพริกหวานกับ ต้นหอมครับ นี่ครับพริกหวาน พริกหยวกหวานครับสีแดงกับสีเหลืองครับ ผัดคลุกเข้าให้เข้ากันครับ หอมเชียวเลยครับ เตรียมตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ สีสันน่าทานครับ ผัดหมูใส่หน่อไม้ฝรั่งใส่พริกหวานครับ นี่ครับ สีสันน่าทานครับ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับ พี่น้องลองไปทำดูครับ สูตรนี้ครับ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟครับ นี่ครับ สีสันน่าทานครับ เมนูง่ายๆแบบบ้านๆครับ กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ